Make, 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 make the ground shake.
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition ครับเวอร์ชัน สิบจุดสี่ นะครับ ก็วันนี้ผมก็มากับแขกรับเชิญนะครับ ชื่อกล้องซีครับ ขอเสียงหน่อยครับ
หวัดด
โอ้โหเสียงสุดยอดเลยครับ
ี
อย่าหัวเราะสิเพื่อน มาเลย วันนี้เราก็จะเข้าสู่โหมดเอ่ออะไรนะฮะ
Call of Duty Zombie
โอ้ Quality Zombie เลยนะครับ โอ้โห ชื่อก็บอกเลยนะครับเนี่ย ก่อนจะเข้าโบเขาเนี่ย อ่า เรามาแจมกันเลยดีกว่าครับ
อ้าว ลงไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยจะขึ้นยังไงอ่ะ
บอลอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
จะขึ้นยังไงล่ะเพื่อน
อยู่นั่นแหละเดี๋ยวดักไปให้
ลงมาดิ ลงมาดิ
เฮ้ย เดี๋ยวฝั่งนี้มีอะไรวะ
อยู่ไหนอะ
ข้างข้างข้างล่างมีอะไรอะ
ข้างล่างมีซอมบี้ แต่มันอยู่ในกรง จะขึ้นไปไงอะเพื่อน
เดี๋ยว ทุบไม้ขึ้นมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบลงไปให้
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอแหกกดนิดนึง
แหกกดเลยอ่ะ มันบอกว่าอะไรวะ รีวิว ควิก ให้มองรอบๆ แล้วก็
ในกล่องมีอะไร
ในกล่องก็ไม่รู้มีอะไร มีกล่องด้วยข้างล่าง
อ้าวไม่มีเหรอแป๊บ
ใจเย็นดิ ลองไปดูในนี้ดิ อ๋อ มีกล่อง มีกล่อง
มีอะไร
มีดาบ
อุ้ย ดาบอะไรอ่ะ
ดาบ หินมั้งเนี่ย ไม่รู้ดิ
กูมีดาบไม้อ่ะ เก็บไว้
โดนกันหมดเลยกันเอาเฮ้ย
อุ้ย
ตกใจ <laughs> ใครตกมาวะ อ๋อกล้องซีด ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
มันมีให้อ่านไง
โอ้ย
อุ้ยมีสปาซอมบี้ว่ะ
เอาดาบไหมเพื่อน
เอาไว้ก่อน นี่บอกไปนี่สปาซอมบี้
นี่คือสปาซอมบี้นะครับ แถวรอบๆก็ซอมบี้อยู่ใน
เอา
เด็กกรงทั้งสองด้านนะ
เหี้ย
แล้วก็จะมีจดหมายบอก
อ่านดิ
อ่านไปแล้ว ทำอะไรอยู่วะน้า
ไปขึ้นไป
ขึ้นเลยเหรอ
หลบไปหลบก่อน
อ้อยไม่ได้วะ
เอาเหี้ยวางผิด
<laughs> เร็วสิ เร็วสิ
ใจเย็น อะไรของกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
จัดใหม่เลยเพื่อน เอ้ย มันเข้าไปข้างในได้ด้วยเหรอวะ เอาเข้าไปได้ด้วยเว้ย
เข้าได้ไง
แล้วจะไปฟันแล้ว
มัน มันคือป้าย
เอา แล้วมาให้กูทำไม
ขึ้นไป
แล้วมาให้กูทำไมก็
แหมไม่สนละ ขึ้นไป
อุ้ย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 เสียง เสียง เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ขึ้นแล้ว โอ้ย
นี่มากดเข้า ตรงนี้
ไหนอะ
ข้างแรก
This game is your so wide endless web of
Welcome ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบน ข้างบนก่อน
เอาข้างบนก่อนเหรอ Welcome to Code This game is uh
คอฟดิวตี้
เอา Call of Duty เหรอเกมนี้ ก็เกมนี้เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นเอ่อเกมใน beta แล้วก็จะอัปเดตเอ่อภายในไม่เร็วๆนี้ This game is your so wide endless web of zombie ก็เกมพวกนี้ก็จะแบบเอ่ออยู่แบบ alone alone นะ อยู่กับเพื่อนก็ได้นะฮะ ก็จะมีพวกซอมบี้เพียบๆเลย ก็เล่นสูงสุดได้สี่ท่านนะครับคำเตือนนะฮะ อะไรก็ไม่รู้วะเนี่ย เขาบอกห้ามเอ่อ
ทำ
ทำลายพวกบล็อกอะไรทั้งหลายเนี่ยฮะแต่ก็
ทำตาม ตามคำบอก
แล้วก็ทำตามบอกนะฮะ
เดี๋ยวมาแบบไหน
อืม มันก็มีแค่นี้แหละ เรียกว่าแหกกฎไปแล้วง้อกูรักโชคเดี๋ยวดูกล่องมีวะ
ในกล่องเอาไปแล้ว
ออกหมดแล้วอ่ะ
ควิกควิกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ็ม หนึ่งร้อยสิบเก้า นี่ปืนหรือเปล่าวะ
มันเหมือนปืนอ่ะมันทำนิ้วในห้องนี้ไม่มีอะไรเหรอ
มีแค่กล่องอะ
Stone Sword speed speed อะไรวะ
สปีดให้รีบเร่งเหรอ ให้เร่งรีบ ตัวนี้มีอะไรบ้างวะ
ข้างบนนี้มีอะไรในนี้มีอะไรเข้าไปดูดิ
อันไหนอะ
เข้าไม่ได้นี่วะ
ก็ไม่ได้
ขึ้นไปข้างบน
เครื่องนี้ได้วะ
เนี่ย Stone Sword เจอดาบหิน
อืม สโตนซอร์ดาบหิน จะลงไปไงวะนะ
หรือว่าเราลัดมาวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้ เดิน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 ไปเดินไป
กูว่านะเราไปข้างบนก่อนดีกว่าแบบทางเดิม
เจอซอมบี้อู้
มันเกิดคนละที่ไงจริงๆมันห้ามลงมา
แล้วใครลงไปวะ
ก็มึงลงมาเอง
มันเกิดที่เนี้ยผิด
นี่
โทษไม่ได้เว้ย
โททูโร่ตามไปนี่มันนักโทษยังไงวะเนี่ยโนว่าอ่านข้างบนดิชื่อนักโทษเหรอวะไม่ใช่
น่าจะใช่ Jungle Knock Review Quick มองแบบเร็วๆอ่ะ Speed Cola Tap Double
Double tap
<laughs> นั่นชื่อวงหรือเปล่า
Stamina up
นี่
ข้างบนอะไรอะ tap
Wall Weapon
punch
ไม่มีอะไรเลย มันเก็บหมดแล้วอ๋อ
ไม่ได้เก็บไปเลย
แล้วเข้าไงอ่ะ
สงสัยไปข้างล่าง
เออ ก็มีทางเดียววะ บอกว่ารับด้วยนะ แล้วก็ต้องฟันซอมบี้วะ
ไม่เกี่ยวก็ไม่รู้แมปนี้เล่นไง
เพิ่งรอมาใหม่ๆสดๆแล้วนะ ก็แค่ก็สดๆเลยฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าแบบนี้มันเป็นยังไงนะ ก็ขออภัยแต่ทันที
บันไดมีไหมไหมวะ
นั่นสิ ในกรงนี้ไม่มีผีอะ
ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย
เอ้ยตรงนี้วะตรงนี้เราไปยังอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่
ยังตรงนั้นไม่ไป
ไปดิอุ้ย
ลงไประวังเจอซอมบี้ อุ้ย โอ้
ลงแบบลงแบบสุดยอดมากเลยเพื่อน
Enderman
โอ้
บันไดมีลงไม่ลง
ฟันเลยอ่ะ
อะไรอย่าไปฟันมันในตัวนั้นเลย
อ๋อไม่ฟันก็ได้
ไอ้อันนี้
โอ้ย มันตามแล้วเพื่อน
เฮ้ยซอมบี้อย่าฟันไว้
โอ้
Enderman มา
ย
โอ้ยแม่งวิ่งหนีไป
นี่เนี่ย
รอด
นี่เนี่ยโอ้ยโดนแดกโดนแดกโดนแดกจะตายแล้วโอ้ยตายห่าเลยกู
ทำไมมาค่ะที่เดิมเลย แพ้ซอมบี้ได้ไงวะ
โอ้ย คนมาตกใจ
รีบมา จะขึ้นทำไมบันได
อ๋ออยู่ไหนวะ
ทางขึ้นไม้ข้างทางนี้
เออนั่นสิลืมละ
เจอดาบหินอีกแล้ว
ตกใจจนเบลอเลย
เก็บดาบหินไม่ให้หมดเลย
นี่ลงมาในสุดว่าไปละ เอามาให้หน่อยดิ
เอาของไป
ขอโทษด้วยนะครับขออภัย
ดาบดาบ
ฟันซอมบี้ไม่ตายยังเหลืออีกเหรอ
ดาบมึงอะ
ทำไมอ่ะอ๋อยังเหลืออีก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเจอกล่อง
เปิดได้มีอะไร
ไม่มีเหี้ย ไปต่อ ทำไมเสียงซอมบี้จากไหนวะ
โอ้ ในกรงไง โอ้ซอมบี้เต็มหูกูเลย
เฮ้ยแมงมุมอยู่ข้างบนแมงมุมอยู่บนหัว
ชิบหายละ
มันบั๊กเหรอวะเอาโดนโดนโดนอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้บั๊กมันกัดได้ไงอ่ะ
ไอ้อุ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
หลังเต็มเลย
โอ้ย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 ช่วยกูด้วย
บ่นว่าตายเพราะอะไรอู้ เย่
ข้างบนอะมีตัวเลย
double kill ลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิโอ้ตายหาแล้ว
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตี
โอ้โห
มันมาไหนวะ
แมงมุมเยอะจังวะแมงมุมเยอะจังวะ
มาไหนโอ้
โอ้โห
โอ้ตาย
โอ้โห แมงมุม เฮ้ย
เสียงดังวะ
แมงมุมเยอะจังวะ
โอ้โหแบบนี้เถื่อนจริง
หาแมปอื่นดีกว่าเพื่อน
แบบนี้ก็ต้องให้จบ Call of Duty Zombie เลย
เยอะไปเปล่าวะ มิน่ามันบอกให้เล่นสี่คนขึ้นไป
ตายหมดเลย
ตายก็ตายก็ดีดิยังไม่ตายเลย
มึงอยู่ไหนอะ
กำลังตามไป
มึงเกิดใหม่ เหรอโอ๊ยไปโดนลูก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  เกมเราไปพร้อมกันเรากันไปดาบแซวดาบเลย
เร็วดิ ดาบเลยเหรอ ยังไม่ทันได้แต่ดาบบ้างตายแล้ว อือโปหลบดิจิตอล มันจะตามแลกหนาวะฮะ โอ้โอ้โอ้ เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อืออือ
แบบนี้เถื่อนจริง
อืออือ โอ้ย
มามาขอดาบสักอันเออติดติดติดโอ้ยติดเอาไป
เสียงเสียงซอมบี้เต็มหูเลยเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เออ อะไรว่าตายไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย
ถามเหรอ
หรือว่าเรามา ช้าไปพี่เลยเยอะ
โอ้ ต่อยหน้าต่อยหน้า ต่อยหน้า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 อุ้ยต่อยจนตาย
มีด่าด้วยไอ้เหี้ย
ใครด่าวะ
ซอมบี้ เอ๊ะแมงมุมมา มาทำไมมาทำไมมาทำไม ปลอดภัยแล้วออกมา ไปเก็บดาบ
ยังขึ้นบันไดไม่ยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย ตก ตก
โอ้โหข้าง
โอ้ยตก
ข้างนอกตอนคืนซอมบี้เต็มเลยอะ อะไรข้างๆก็มี
ขึ้นอยู่ไหมโอเค มันมือลั่น แล้วตายแล้วเหรอ ฟันนี่ฟันนี่มันตามอยู่อะ
ตายละดู
โอเค
ดูข้างล่างนี่เลย ซอมบี้แมงมุมซอมบี้เต็มเลย
โอ้
เนี่ยขึ้นมาดูบนกล่อง
เอ๊ะแมงมุมแมงมุมแมงมุม
เฮ้ย iron sword
แมงมุมแมงมุมแมงมุม มันทำไมกัดแต่กูวะ
เฮ้ยเก็บดาบเงินไปก่อน ในกล่องอะ ในกล่องยังไม่เก็บ
ฆ่าแมงมุมดิเยอะไป อืมเละ
อืมเกือบ
เรียบร้อยเก็บหมดละ
ยังไม่ได้ออกไปไหน
เฮ้ยมันมันเยอะจังอะ
เฮ้ยแมงมุมอีกแล้ว
อือ อือเรียบร้อย
ข้างหลังข้างหลัง
ให้ค่าแค่เนี้ยนะ
ไม่รู้ครับอ่านก่อน เอ ladder here no entry อ่าไม่ให้เข้าอีกคุย
หาบันไดเองเหรอ
double เอ้ยแป๊บนึงแมงมุม โอ้ข้างนอก
แมงมุมเหรอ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 
ทางออก thank for coming thank for coming close close เหี้ยอะไรมาเนี่ย
ขอบคุณที่ เข้ามา
อย่าบอกนะแมปจบแค่เนี้ย
อย่าบอกจบแค่เนี้ย โอ้โหบันไลเธอเพื่อน ว่าจบแค่เนี้ย โอ้ยนึกว่าแมปจะอะไรยังหนา ท่านผู้ชมครับแมป Call of Duty of Zombie นี่จบแค่นี้เหรอครับเนี่ย
อ๋อ แมปเบต้า
โอ้ยโหลดแมปไม่เต็มมา ก็ต้องขออภัยนะก็จบแต่เพียงเท่านี้ฮะ จะแบบอื่นไหมเนี่ยอ๋อก็ขอจบ แมปเอ่อ Call of Duty Zombie เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ยังจะอีก <laughs>